สวัสดีครับ ผม ชื่อว่า นายพัสดุนะครับนามสกุลอคติ อยู่บ้านเลขที่157หมู่2ตำบลขุมเก่า อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ปลูกข้าวมาแล้วประมาณจะ แต่ก่อนนี่ เฮ็ดมาหลายปีอยู่หรอกแต่ว่า เพิ่งมาปรับปรุง วาง 7-8 ปีนี่นะครับ
อืมครับ
ปรับปรุงนานี่แต่ก่อนก็แบบธรรมชาติ ยามฝนตกลงมาก็ไถ แล้วก็ดำไป ปุ๋ยกันยังบ่ทันมีครับแต่ก่อน พอ ความเจริญขึ้นมาเนาะก็มีปุ๋ยมีหยังมากก็ ใส่บ้างแหน่บ่ใส่บ้างแหน่เพราะว่า มันเฮาก็จนเนาะ <laughs> ก็เลย มาทางบริษัท ปุ๋ย คู่ดินนี่แหละครับ
อืมครับ
มาเว้ามื้อนั้น ผมก็อยู่บ้านพอดี ครับอยู่บ้านก็เลยไปฟังเพิ่น กันว่า เอาไปใส่นาเจ้าของนี่มันสิบ่คือบ่ว่าซั่น ก็เลย ฟังไปฟังมา ผมก็เลย ลงเอา
ใช่ไหมครับพ่อ
พูดถึงเรื่องได้ผลลัพธ์นี่เนาะครับ ปุ๋ยคู่ดินนี่ ผมมาแตกต่างอยู่แนวหนึ่ง ย่ามผมย่างลงไปลกหญ้าถอนหญ้า ที่มันขึ้นแซมเขา
ครับ
ผมย่างลงไปมันคล้ายๆกับคือมันเป็นสั้น ย่ามเขาเหยียบลงไปมันสิฟวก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 เลยนะ
ครับผม
คือมีแนวร่องพื้นคือมีอีหยังอยู่นี่ล่ะ
อืมเป็นเหมือนฟองน้ำที่มันเก็บน้ำไว้อยู่
แมน
ครับ
คือมัน เก็บน้ำไว้ทางใต้
ครับ
ก็ย่างไปก็ลกหญ้าไปนำ ก็ต้นเขาก็คือว่าแตกกอ
อืม
เบิ่งกีบใดก็คือใหญ่ส่ำกันน่ะนะ
ครับ
แต่ก่อนเดิมที่นั่นมันมีกีบน้อยกีบใหญ่
อืมครับ
ครับ ต้นกล้าเฮาที่ปักลงไปสามต้นนี่มันก็สิกีบใหญ่
ครับ
ยามต้นมันแตกกอขึ้นมานี่ก็มันก็สิเป็นกีบน้อย
อืมก็คือมันบ่สม่ำเสมอกัน
บ่สม่ำเสมอครับ
ครับ
แต่ว่าปีนี้ หลังจากใส่คู่ดิน หว่านรองพื้นแล้วดำลงไปนี่ ผมเบิ่งสังเกตเบิ่งนี่มัน กีบใดก็คือใหญ่ส่ำกันขึ้นมาส่ำกันน่ะนะครับที่มันแตกกอออกมาใหม่นี่ก็คือใหญ่ส่ำกัน
อืมครับ
นี่ผมถึงว่ามัน ปุ๋ยคู่ดินนี่ มันสิแม่นแล้วล่ะมาใส่กับนาเจ้าของ
ครับ
ผมคิดว่าจังซั่น ปุ๋ยคู่ดินปีหน้านี่ผมก็สิเอาอีกคือเก่า เอามาใส่รองพื้นคือเก่า
ครับ
แต่ว่าได้ยินข่าวว่าเพิ่นสิมี ปุ๋ยเคมีมาผสมให้ ก็สิได้ลองเบิ่งอีกนั่นล่ะ มาเฮ็ดนำ ให้มันเข้ากันกับอันปุ๋ยคู่ดินที่รองพื้นนี่
ครับ
เอามา หว่านนำกันนี่มันสิบ่คักว่าโทบ่ซั่นดอก ครับรวยนานมั่นใจ ใช้ปุ๋ยคู่ดิน